เนื่องจากคลิปต้นฉบับมีลิขสิทธิ์ด้านผลงาน ทางช่องอะไร Channel ขออนุญาตเล่าให้ฟังด้วยภาพนิ่ง และมีภาพเคลื่อนไหวให้ชมพอเป็นสังเขป หากมีการแปลที่ผิดพลาด หรือข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ทางเราขออภัยเป็นอย่างสูงอย่างสุดซึ้ง และถ้าหากผู้คนพร้อมแล้วโฆษณามา บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ฟีลดีกินแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หลังจากที่ต้องนั่งทนดูวาไรตี้เก่าๆของพวกเธอกันอยู่แรมปี ในที่สุด วาย จี Entertainment ก็ยอมควักเศษเงิน อุ๊ย ผิด
Ooh.
ในที่สุด วาย จี ก็ยอมทุ่มเงินทำรายการวาไรตี้ให้ blackpink เพื่อดึงกระแสของวงที่ไม่ได้คัมแบล็คมานานถึง หนึ่ง ปี สอง เดือนเศษเสียทีเฮ้อและก่อนที่จะไปชมรายละเอียดที่ผมจะนำเสนอให้ ผมขออนุญาตแจ้งให้ทราบก่อนว่ารายการน้องใหม่ของ blackpink นี้ไม่ใช่งานลวกอย่างแน่นอน น่าจะคิดคอนเซปต์มาแล้วสักพักหนึ่ง สังเกตได้จากโต๊ะที่ใช้ในครั้งนี้ จะทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับสาวๆ blackpink โดยเฉพาะ และคิดว่าโต๊ะตัวนี้น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เพียงชิ้นเดียว ที่จะวางเด่นเพียงลำพังไปกับสาวๆอีกหลายคลิปอย่างแน่นอน <laughs> ส่วนรายการที่ถ่ายทำช้าคิดว่าน่าจะติดตรงเรื่องโรคระบาดกับคิวงานเสียมากกว่า ทำให้การถ่ายทำในครั้งนี้มีขึ้นก่อนคัมแบล็คเพียงเดือนเศษๆเท่านั้น หรือไม่แน่ก็อาจจะต้องการความสดใหม่ที่ดูเหมือนกับว่านี่คืออารมณ์ที่สาวๆได้คัมแบล็คจริงๆ twenty-four slash three sixty-five with Blackpink Prologue หรือที่แปลเป็นไทยก็จะได้ประมาณว่าบทนำอารัมภบท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันกับ blackpink ชื่อนี้ lisa เป็นคนตั้งให้นะครับ แค่ชื่อนี้ก็ดูอบอุ่นแล้วจริงๆ อ้าวฟิน
ยาดม ยาดม
ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า with Blackpink Prologue ถูกถ่ายทำขึ้นในตึก วาย จี ตามนโยบายสาธารณสุขของประเทศเกาหลีใต้ เรื่องการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เริ่มรายการมา lisa ก็ร้องว้าวก่อนเลยครับ ตกใจในความมืดตามสไตล์ วาย จี <laughs> เร็วๆหน่อยพรรคพวก ว้าว ทุกคนมองไปตรงนั้นสิ rose บอกด้วยความตกตะลึงครับ หลังจากที่ทุกคนนั่งลง jennie และสมาชิกทุกคนมีอาการประหม่าเล็กน้อย เนื่องจากว่าไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนี้มาโดนเติบแล้ว หลังจากที่นั่งครบองค์ประชุมและตกตะลึงกับกล้องนับสิบตัว ในที่สุดรายการก็ได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ทีมงานเปิดคลิปต้นด้วยความอลังการของเวทีที่มีโต๊ะเพียงตัวเดียว กินเวลาไปกว่า สิบ วินาที <laughs> jisoo ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ที่สุด ก็เป็นคนเปิดปฐมบทแห่งการคัมแบล็คในครั้งนี้ จึงรับหน้าที่เป็น Master of Ceremony หรือพิธีกร หรือว่า เอ็ม ซี นั่นแหละครับ เริ่มรายการมาคนที่ดูเหมือนกับว่า Energy เยอะที่สุดก็เห็นจะเป็น lisa เนี่ยแหละครับ แน่นอนครับว่าเธอเป็นสมาชิกที่กระตุ้นทีมได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว jisoo ได้บอกว่าเหตุผลที่พวกเรามารวมกันตรงนี้ก็เพราะว่าการคัมแบล็คของพวกเรานั่นเอง หลัง jisoo พูดเสร็จทั้งสี่คนก็ปรบมือกันและก็เคาะโต๊ะแสดงความดีใจประหนึ่งเป็นวงบอยแบนด์พันนะ <laughs> jisoo พูดว่าพวกเรากำลังทำเรียลิตี้โปรแกรมในรูปแบบของกิจกรรมประจำวันของพวกเรา มันคล้ายๆกับ Vlog หรือ Vlog นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้เพื่อ Blink ของพวกเรา เพื่อที่จะสามารถแบ่งปันทุกความรู้สึกกับพวกคุณได้ ขออนุญาตขยายคำว่า vlog หรือว่า vlog นิดหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นในอนาคตสำหรับคนที่ไม่ได้ชินกับคำนี้คำว่า vlog หรือ vlog มันเป็นคำที่มาจากคำว่าวิดีโอและคำว่า log ที่แปลว่าที่เก็บข้อมูล ซึ่งคำนี้เป็นศัพท์เฉพาะของชาวโปรแกรมเมอร์ครับ ดังนั้นเมื่อนำสองคำนี้มารวมกัน มันจะหมายถึงวิดีโอที่หมายถึงการเก็บข้อมูลสำหรับยูทูบเบอร์ทั้งหลายจะนำคำนี้มาใช้เพื่อแสดงถึงวิดีโอแบบเล่าเรื่องหรือไดอารี่ในรูปแบบวิดีโอนั่นเอง ถ้าจะสื่อง่ายๆนั่นก็คือหิวข้าวก็ถ่ายวิดีโอ ไปเที่ยวก็ถ่ายวิดีโอ อันนี้แหละครับที่เรียกว่า vlog หรือ vlog เข้าใจตามนี้เนาะปะปะต่อ <laughs> jisoo พูดว่าพวกเรากำลังทำเรียลิตี้โปรแกรมในรูปแบบกิจกรรมประจำวันของพวกเรา มันคล้ายๆกับ vlog ทั้งหมดนี้เพื่อ Blink ของพวกเรา เพื่อที่จะสามารถแบ่งปันความรู้สึกกับพวกคุณได้ jisoo ได้พูดต่อไปครับว่า และก่อนอื่นเราจะให้ทุกคนได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสมาชิกวง blackpink ของเราก่อน พร้อมพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ jisoo ยังพูดไม่จบครับ jennie แทรกมาด้วยความสงสัยเลยครับว่ารู้จักข้อมูลของเราด้วยเหรอ jisoo ทำหน้าละลื่นยิ้มพอใจพูดไปพร้อมกับโชว์เหนือด้วยสคริปต์ที่ทางทีมงานมอบให้วันนี้แน่นอนฉันรู้ทุกอย่าง ฉันมีข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่นี่แล้ว lisa รีบปรบมือให้พี่ jisoo คนเก่งแบบอัตโนมัติทันที ดูไม่รู้เลยวันนี้คือการอวยออกอากาศ <laughs> jisoo พูดต่อครับว่า ฉันจะขุดคุยข้อมูลของทุกคนด้วยสคริปต์ข้อมูลที่ฉันได้มานี้ jennie ทำหน้าตกใจเล็กน้อยครับในความเหนือชั้นของ เอ็ม ซี jisoo ส่วน rose มองด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ประหนึ่งคิดในใจว่าเอาจริงดิ jisoo เอ็ม ซี ประมาณนี้เนาะ <laughs> ก่อนอื่นมาทักทาย Blink ของพวกเรากันก่อนค่ะ jisoo พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบครับแต่ jennie ยังดูว้าวในตัว เอ็ม ซี อยู่หลังจาก jisoo พูดจบทุกคนที่เหลือก็พร้อมใจกันเลือก jisoo ให้ jisoo พูดก่อนเพราะว่า jisoo นั้นคือพี่คนโตที่สุดในวงฉะนั้นเลยให้เกียรติพี่ jisoo ก่อน jisoo ก่อนเลยค่ะ lisa พูดขึ้นครับ 안녕하세요ฉันควรมองกล้องไหนดีคะทุกคนหัวเราะ jisoo ครับในความกล้องเยอะในสูตรวันนี้ jisoo หันข้างให้กล้องครับแล้วค่อยๆสะบัดหน้าเข้าหากล้องอย่างช้าๆและพูดว่าสวัสดีค่ะฉัน jisoo จาก blackpink ค่ะสวยเนอะคุณผู้ชมครับดูอันนี้นะครับ jisoo สวยมากสวยมากจริงๆครับความสวยและการแนะนำตัวของ jisoo ก็ทำให้ lisa กรี๊ดออกมาแบบเขินๆจนทีมงานขึ้นข้อความว่าปฏิกิริยาที่แสดงว่าการประจบประแจง <laughs> และในความเล่นใหญ่ของ jisoo ก็ทำให้ jennie ถึงกับอุทานออกมาว่ารู้สึกกดดัน ในการแนะนำตัวด้วยความยิ่งใหญ่ของ jisoo ก็เลยทำให้สมาชิกที่เหลืออยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับครุ่นคิดและก็กดดันกันทุกคนเลยทีเดียว rose ไม่ยอมแพ้ครับมาแนวเกาหลีสมัยโชซอนด้วยมารยาทดีงามเต็มสิบในแบบ Say Hi Blink เธอพูดว่าสวัสดีค่ะด้วยอาการนอบน้อมครับก่อนที่จะเอามือทั้งสองข้างเนี่ยปบเข้าไปที่แก้มด้วยความน่ารักและพูดว่า rose ค่ะ lisa ยิ้มน่ารักมากครับและ jisoo ดูภูมิใจในความเล่นใหญ่ของ rose เป็นอย่างมากส่วน jennie นั้นก็คงยังคิดหนักต่อไปว่าจะเล่นใหญ่แบบไหนดี และหลังจากนี้นะครับ rose ได้หลุด spoil ออกมา rose ได้บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนดิฉัน rose ค่ะฉันยังคงมีผมสีบรอนซ์อยู่และจะเปลี่ยนสีผมในเร็วๆนี้แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนสีผมแบบไหนดี ในขณะที่ทุกคนยังคงว้ากับการแนะนำตัวของ rose อยู่จู่ๆ jisoo ก็บอกด้วยน้ำเสียงขึงขังว่าต่อไปค่ะ lisa หัวเราะแห้งๆในทันทีครับในการพูดแบบนี้ของ jisoo ราวกับว่านี่คือการสั่ง cut ในแบบ love scene จากหนังรักเพื่อเปลี่ยนไปเป็นบทบู๊แบบเฉียบพลันพร้อมอุทานว่าเอ้านี่มันน่ากลัวเลยจริงๆเลยค่ะ
어, 무섭네요.
<laughs> สวัสดีค่ะ jennie ค่ะผิดคาดมากครับผมผิดคาดมากจริงๆ jennie บอกแค่นี้เลยครับสวัสดีค่ะ jennie ค่ะ jennie พูดแค่นี้จริงๆครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นว่ามันยังไม่สมกับที่การลอยคอมาขอยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อย lisa จึงขอให้ jennie ทำท่าเอ็กโยแบบน่ารักน่ารักโดยที่เธอพูดว่า jennie ช่วยเอ็กโยให้พวกเราเห็นได้ไหมคะ
어, 애교.
และทุกคนก็เชียร์ว่าเอ็กโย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 และกันอย่างพร้อมเพรียงและ lisa ก็ขอให้ jennie ทำท่าน่ารักแล้วก็พูดว่าพวกเราคิดถึงคุณนะคะบิงเคอร์
블링크 보고 싶었어 이거. 어때요?
<laughs> ทันทีที่ lisa พูดจบครับ rose ก็พูดออกมาทันทีเลยว่า jennie เขาจะทำเหรอ แล้ว rose ก็ตกใจครับไม่คิดว่า jennie จะบ้ายอจาก lisa ขนาดนี้ทำท่าน่ารักขึ้นมาเพื่อสื่อว่าคิดถึงบิงนะคะ <laughs> jennie ทำตามที่ lisa ขอ rose นี่ก็อึ้งไปกับท่าทางน่ารักของ jennie เอาสิให้มันรู้กันบ้างว่ามักเน่แสบขนาดไหน <laughs> ข้อสุดท้ายคือความกดดันและคาดหวังและความยิ่งใหญ่อลังการ
귀여워.
jennie และ rose รอคอยเวลานี้มาโดนเติบเช่นกัน jennie บอกด้วยน้ำเสียงขึงขังปนโมโหเล็กน้อยอันนี้ไม่ได้โมโหจริงๆนะครับแค่การแสดงเฉยๆ jennie บอกว่าพี่จะดูซิว่าเธอจะทำท่าน่ารักขนาดไหนและ jisoo ก็เสริมตอบมาเลยทันทีว่าใช่ใช่ใช่โชว์ให้พวกเราเห็นหน่อยสิ lisa จ๋า lisa พูดขึ้นมาครับว่าหนูได้รับบทเป็น mentor ที่เข้มงวดมานั่นเป็นเหตุผลให้หนูไม่สามารถทำท่าน่ารักได้เพราะภาพลักษณ์
아, 저는 요새 무서운 멘토로서
아,
약간 귀여운 건 안 돼.
หลังพูดจบเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที jisoo พูดสวนไปทันทีเลยครับว่าหนูไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่นี่นะคะดังนั้นทำตัวตามสบายค่ะหนู jennie ยิงตามต่อไปเลยครับว่าเธอกำลังจะหลอกใครอยู่หรอ lisa ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ rose เสริมเลยครับ lisa ได้อธิบายว่าหนูกำลังที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองอยู่ค่ะ
저는 제 분위기를 좀 바꿔보려고요.
งั้นก็ทักทายพวกเราแบบเข้มงวดหน่อยสิคะหนู jisoo บอกครับ
블링크 안녕.
<laughs> มาลองพยายามทำให้ดีที่สุดในวันนี้กันเถอะทุกคนดูช็อกมากครับผู้ชมลองโอ้กันพร้อมเพรียงกันประหนึ่งนัดกันมากรี๊ดกันดังมากครับอวยกันสุดฤทธิ์ผมก็อวยสุดฟังก์ชันเช่นกัน <laughs>
근데 Lisa가 태국어로 뭐라 할 때 더 무섭더라고.
ฉันสังเกตเห็นว่า Lisa น่ากลัวมากเวลาที่ Lisa พูดภาษาไทย และ jisoo ก็พูดล้อ Lisa ขึ้นมาว่า ไม่จำเป็นต้องขอโทษฉัน คุณควรที่จะขอโทษเพื่อนของคุณ หลัง jisoo พูดเสร็จ jisoo ก็ทำตาโตแล้วก็อ้าปากค้าง อึ้งใน character นี้ของ Lisa เป็นอย่างมากครับ ใช่ครับทุกคนอึ้งมาก ผมก็อึ้ง อึ้งทุกฟังก์ชันเลย
저한테 미안할 필요 없고 멤버들한테 미안해 하세요.
<laughs> jennie บอกขอจดก่อน rose ก็ขอจดเช่นกัน คำนี้น่าจะได้ใช้กันอีกนานเลยทีเดียว ช่วงนี้สนุกจริงๆครับ ตลกมาก แนะนำว่าให้ไปดูใน Official นะครับผม ตลกมากแต่เสียดายอย่างเดียวครับ ไม่มีภาษาไทย มีแต่ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาเกาหลี ในระหว่างที่ทุกคนยังคงคุกรุ่นอยู่ในคำคมของ Lisa mentor อยู่ Lisa ก็ได้บอก jisoo ว่าเรื่องต่อไปเถอะค่ะ
넘어가 주세요. <laughs>
jennie บอกว่าดูสิดูตอนนี้ Lisa รู้แม้กระทั่งวิธีการเป็นพิธีกรแล้ว jisoo เสริมไปเลยครับว่างั้นก็ได้ค่ะ Lisa คะพี่ช่วยหนูโปรโมทแล้วนะคะ และทั้งสองคนก็ชี้นิ้วเข้าหากันครับ เพื่อแสดงความพอใจในการ พี อาร์ ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
알았어, 승진.
<laughs> jennie คะ jennie เพิ่งได้รับบาดเจ็บที่ขามาใช่ไหมคะ jisoo ถาม jennie ครับ พวกเราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันมากมายนักค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง Social Distancing ดังนั้นหน้าร้อนที่กำลังจะใกล้เข้ามานี้ ฉันอยากจะมีหุ่นที่กระชับบ้าง ดังนั้นฉันจึงออกกำลังกายอย่างหนักที่สะโพกของฉันค่ะ แต่ว่ามันเจ็บตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ rose ตกใจครับ และก็หัวเราะประมาณว่าวันแรกก็งานเข้าเลยสินะ <laughs> และ jisoo ก็พูดขึ้นมาว่า นั่นแสดงให้เห็นว่า jennie ไม่เหมาะกับการทำอย่างนั้นปลอ Social Distancing ก็หมายถึงการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองครับ ช่วงที่ถ่ายทำรายการอยู่นี้อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า jennie เล่าต่อด้วยความน้อยใจครับว่า ฉันไม่สามารถตำหนิใครได้เลย นอกจากตัวฉันเอง เพราะฉันสะดุดขาของตัวเองค่ะ โชคดีที่สะโพกไม่หัก เพราะเขาคิดว่าฉันไปดึงกล้ามมา ฉันเป็นมานานกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ healing processing อยู่ค่ะ พวกคุณก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ มันมากเกินไป มันก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีนักปลอ healing processing ที่ jennie พูดเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับ น่าจะหมายถึงกระบวนการหายของแผลที่เกิดขึ้นประมาณนี้เนาะ ผิดถูกขออภัยครับ
땡땡이를 열심히 올려보자. 첫날. 첫날?
아. 첫날.
คุณ rose คะ คุณเคยทำมินิคอนเสิร์ตออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ rose บอกว่าเคยทำค่ะ ฉันมีความสุขที่เป็นแฟนดูและสนุกไปกับมัน แน่นอนค่ะ พวกเขาชอบมากเวลาที่ได้ยินเสียงของคุณค่ะ คุณ rose อันนี้ jisoo พูดนะครับ และในไลฟ์นั้นมี Lisa กับ jisoo เข้าไปดูเพื่อให้กำลังใจ rose ด้วยนะครับ ไลฟ์นี้มีเพลงประมาณ สี่ เพลงตามที่ rose พูด แต่ว่า jennie นั้นไม่ได้ดูเลยถามว่า rose ร้องกี่เพลง มีเพลง cover ไหม rose ก็เลยบอกว่าอยากดูซ้ำไหม เหมือนกับเป็นการบอกในๆครับว่าถ้าอยากดูก็เข้าไปดูจะได้เพิ่มยอดวิวไปในตัว <laughs> jisoo เลยบอกว่าฉันช่วยโปรโมทให้แล้วนะคะ rose พูดเลยครับว่าขอบคุณค่ะ ฉันได้รับการโปรโมทแล้ว
당신 승진.
감사합니다. 아싸.
<laughs> ช่วยกันโปรโมทเก่งเหลือเกิน
내가 이렇게 권력이 있다니 <laughs> 기분이 좋군.
นี่สินะที่เรียกว่า power มันให้ feel ที่ดีมากจริงๆ jisoo พูดไปแล้วก็ยิ้มหน้าบานไปในความรู้สึกของตนเองครับและ jennie ก็ถามว่าแล้วช่วงนี้ jisoo เป็นอย่างไรบ้าง jisoo พูดว่าฉันแค่และ lisa ก็แทรกต่อไปในทันทีครับพี่ยังเล่นเกมอยู่ใช่ไหมคะพวกเราได้ยินข่าวลือมาว่าคอมพิวเตอร์ของพี่ jisoo เปิดทำการ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เลยค่ะอันนี้ jennie ถามครับและ jisoo ก็ตอบว่าคอมพิวเตอร์ไม่ควรเปิด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะคะเหมือนจะมีความ swag ในคำตอบครับแต่ lisa จี้เข้าไปอีกครับว่าหนูได้ยินมาว่าพี่ jisoo ยุ่งมากๆเลยค่ะเวลาพี่ jisoo เล่นเกมในคอมพิวเตอร์แล้วก็สลับมาเกมบนมือถือแบบนี้แบบนี้ค่ะ jisoo ยังคงรักษาฟอร์มอย่างเช่นเคยครับเธอบอกว่าใช่แล้วค่ะหนูมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่การตอบนี้ไม่ได้ยอมรับเสียทีเดียวนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องจริง
아직도 게임해요?
게임도 하고.
이십사 시간 컴퓨터가 돌아간다는 설이 있어요.
แล้วก็มาถึงช่วง spoil เพลงใหม่ jisoo ในฐานะ เอ็ม ซี ได้พูดขึ้นมาว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีสักส่วนของเพลงใหม่ที่เราสามารถบอกใบ้ได้ part ที่โดดเด่นที่สุดเป็นยังไงบ้าง spoil ที่หนึ่งครับ rose คันปากอยู่นานมากแล้วก็พูดสวนพร้อมกับความตกใจของ member และทีมงานในสตูดิโอฉันมีหนึ่งค่ะเพื่อให้ทุกคนสามารถรู้องค์รวมของเพลงนี้และนี่คือการ spoil ที่หนึ่งจาก rose ครับเธอบอกว่าถ้ามันเหมือนกับแมวตัวหนึ่งทุกคนดู innocent เพลงของตัวเองราวกับว่าไม่เคยร้องหรือว่าบันทึกเสียงมาก่อนเลยพร้อมร้องอุทานพร้อมกันว่าแมวเหรอคะ <laughs> หลังจากที่ acting จนได้สุพรรณหงส์แล้ว jennie ก็บอกว่าฉันคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับคิงคองมากกว่าค่ะส่วน jisoo ได้บอกว่ามันสื่อให้เห็นอารมณ์คล้ายๆกันทั้งสองแบบทั้งแมวและก็คิงคองตอนแรกมันจะมาเป็นแมวแต่ตอนหลังมันจะมาเป็นคิงคองแทนหรือมันจะเป็นคิงคองบนน้ำนะ <laughs> jennie บอกว่าท่อนนี้มันทำให้ jennie รู้สึกเหมือนกับว่าตอนที่คิงคองขึ้นไปบนตึกแล้วคำรามว้าวพวกเราควรจะพูดแบบนั้นในการประชุมในมิวสิกวิดีโอวันนี้
나, 나 뭐 하나 있어.
어? 진짜?
어? 뭐예요? 살짝 이렇게 좀 전체적인 느낌인데요.
어, 네, 네.
아, 뭔가 고양이가
뭔가 킹콩 같은데? 같은데?
이러면서 나와. 그다음에
ขอเสริมนิดนึงครับดูจากที่ jennie พูดในคลิปนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับคือวันที่ถ่ายทำคลิปนี้ยังไม่ได้มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ของเพลงใหม่ออกมาแต่อย่างใด spoil ที่สองจาก jennie การ spoil ของ jennie นั้นมาจากสีหน้าอย่างเดียวให้อารมณ์ swag เหมือนกับว่าเฮ้ยประมาณนี้ครับ
정확히는
ส่วน spoil ที่สาม jisoo บอกว่าหากพวกเราคิดว่าเพลงก่อนหน้านั้นให้อารมณ์เหมือนกับแข็งแกร่งและทรงพลังแล้วแล้วก็ฉันคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เน้นไปทางฮิปฮอปและความ swag คุณมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับท่อนบาระบิงบาระบงบ้าง lisa ร้องอ๋อ ทันทีในความ spoil ของ jisoo ครับ และ lisa ก็บอกว่าพวกคุณจะรู้ค่ะว่าเราหมายถึงอะไร jisoo บอกว่าบิงต้องเข้าใจมันอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้ฟังเพลงของพวกเรา และพวกเขาจะต้องอ่าแบบนี้แน่ๆ และนั่นคือทั้งหมดที่สามารถ spoil ให้พวกคุณได้ค่ะ jisoo พูดครับ
이 노래는 난 좀 swag을 보여주는 팝 느낌 같다고 생각. 이 노래 하면 딱 생각나는 건 빠라빔 빠라붐.
아,
아, 알지?
아실 거예요.
빠라빔 빠라붐.
아, 스포 여기.
jennie ให้คำพูดที่ไม่มีเสียงนี้มาพร้อมบอกว่าทุกคนคะโปรดช่วยกันอดใจรอเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ พร้อมโชว์ท่าคิงคองส่งท้ายเงา และทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมสรุปเป็นข้อๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง jennie ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายทำ เอ็ม วี แต่มาจากการออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อหุ่นที่สวยตอนเข้าหน้าร้อน จะเพื่อเอาไว้ถ่ายรูปที่ริมทะเลสวยๆหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันคืออุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บที่สะโพกของเธอ แต่ที่ต้องใช้ไม้พยุงค้ำมันเลยดูเหมือนกับว่าเจ็บขา และตอนนี้เธอกำลังรักษาตัวอยู่ สอง ท่าเต้นใน เอ็ม วี rose บอกว่ามันเหมือนแมว แต่ jennie บอกว่ามันไม่ใช่แมว มันเหมือนคิงคอง เริ่มต้นอาจจะเหมือนแมว แต่ต่อไปมันจะเป็นคิงคอง อารมณ์เหมือนคิงคองปีนขึ้นตึกสูง คัด อารมณ์เหมือนคิงคองปีนขึ้นตึกสูง และกำลังว้าว แบบนี้ครับ สาม jisoo บอกว่าเพลงนี้แรงกว่า Kill This Love แน่นอน มันจะฮิปฮอปและ swag ด้วย ถ้าฟังท่อนบาดบิงบาดบงแล้วเป็นอย่างไร เพลงนี้ก็ให้อารมณ์คล้ายกันแบบนั้น สี่ lisa มานั่งขำแล้วมาหวีด jisoo และแกล้ง jennie ไม่ได้มา spoil อะไร แม้จะพยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ยังไงก็ตาม lisa ก็คือ lisa lisa แปลว่าน่ารัก ทุกคนรู้กันทั่วโลกตามนี้ <laughs> ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อจากภาค spoil ครับ ผมจะพูดถึงในส่วน part ที่เหลืออยู่ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ